พี่บู มาฟังนี่มาฟังนี่ไม่ไปไม่ไปมา ย่าชาพลูกัน มาเร็ว เอาเอาพี่ไก่เล็กมาแล้วไปหาใบชาพลูกันนะคะ โอ้ หนูตัวหนูตามมากันไม่ไปไม่ไป <laughs> กลับมาแล้ว <laughs> อันนี้เดินผ่านพื้นที่ของสยามนะคะ เป็นบริษัทสยามที่ว่าเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของคลองศกอะค่ะ วันนี้เราจะไปหาใบชะพลูกันค่ะ เอาไปทำเมี่ยงคำค่ะ มากับสีสหายค่ะ พี่คิลิง พี่บู เอาไปเดินไปเร็ว พี่ไข่เล็ก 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 ไข่เล็ก เอ้ยหล่อจังเลยครับ <laughs> เดินไปเลย นี่ มาเร็วฟังนี่น้องเร็วฟังนี่มา โอ้โห อันนี้เป็นหญ้าช้างนะคะ ที่บริษัทสยามเขาปลูกไว้ให้ช้าง ที่เขาเลี้ยงไว้ให้นักท่องเที่ยวมา ชมอะค่ะ โอ้ยปีตาโร่ ทาโร่ เอาหันท่านท่านมาโอ้ยน้องชื่อปีตาโร่เหรอคะโอ้ยน่ารักที่สุดในโลกเลยค่ะ ไปไปไป มา <laughs> เดินดีๆ โอ้โหพี่ไข่เล็กโอ้ย ไหนลงได้ไหมเลยดิ ลงต่างนี้ว่ะน้องเออมา มา ลงมา นี่สลับกล้องตัวน้อยอยู่นี่ อุ้ย นี่นี่นี่มาฟังนี่ มาหาใบไม้ไปทำเมี่ยงคำกันนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันยังมีอยู่หรือเปล่า นี่น้อง เดินไปแล้วที่ อืม พูดไม่มีเลยวะ อ๋อ อันนี้ค่ะ แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยอะค่ะ นี่ แต่ว่ายังพอเอาเลือกไปได้บ้างค่ะ ดูนะคะ ใบมันจะไม่ค่อยสวยอะค่ะ มาลงมาลงอะไรแบบนี้มันก็มากัด อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ ดูนะคะ ใบมันไม่ค่อยสวยอะค่ะ มันจะมีแมลงมา มากัดมากิน อันนี้เป็นพื้นที่ อยู่ สุราษฎร์ธานีนะคะ เป็นพื้นที่ใกล้คลองศกค่ะ บริเวณนี้จะอยู่ใกล้กับคลองศกค่ะ สามารถที่จะมาหา ใบ ชาพลูหรือว่า ใบ อันนี้นะคะ ที่นี่จะมีใบ เอ่อ พืชป่าที่สามารถกินได้ก็คือใบเหลียงอะค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ยอดผักกูดค่ะ คิดว่าถ้าสมมติว่าเคยมา ที่ใต้ก็น่าจะเคยได้กินกันบ้างอะค่ะ ดูนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ ใบก็โอเคอยู่ค่ะ พี่เตี้ย <laughs> ช่วยเก็บบ้างได้ไหมโอ้เนี่ยเต็มเม็ดเลย แต่ใบมันไม่ค่อยสวยอะเนาะ พี่บูครับ โอ้ย ลุงนะ มากับสี่สหาย เป็น หมาที่บ้านค่ะ เลี้ยงมา เอาพี่บูอายุมากี่ปีแล้ว อายุเท่าไหร่แล้วคะ?